ไม่ต้องกังวลเรื่องปลวกแล้วสบายใจขึ้นเยอะบ้านไหนมีเฟอร์ไม้หรือเฟอร์
บ้าน
built-in ไม่รู้บ้านอื่นมีความกังวลเหมือนบ้านเราไหมอย่างในครัวเรามันจะเป็น
แต่นะ
built-in ใช่ไหมเราพอช่วงฝนตกมันจะชอบมีแมลงมาบินบินวนที่ดวงไฟอ่ะคือแมลงเม่าใช่หรือเปล่าซึ่งมันทำให้เราหลอนมากว่าแบบเอ๊ะปลวกคือบุกบ้านเราหรือยังสิ่งที่เราทำเวลามันมาก็คือพยายามปิดไฟแล้วไล่นางออกไปจ้ะชิวๆคือมันก็ยังกังวลอยู่ดีเนอะออกปะจนต้องไปสอยตัวนี้มาทุกคนมันคือสเปรย์ของเชนไรตัวนี้ใช้ได้ทั้งป้องกันแล้วก็กำจัดปลวกนะพอเราเจอสัญญาณอะไรที่มันแหม่งๆแปลกๆแบบนี้เราก็จะฉีดในจุดที่ส่อเสี่ยงตามพวกเฟอร์นิเจอร์ซอกมุมต่างๆ
มัน ซึ่งมัน แต่ ตัว
ตัวนี้สามารถกำจัดปลวกได้นาน
กับ
12 สัปดาห์ แต่นอกจากนางจะกำจัดปลวกได้แล้ว มันยังกำจัดพวกมอดมดแมลงสาบได้ด้วยนะนี่ก็เป็นอะไรที่ชอบพาเหรดมากันในครัวเราตลอดอีกเหมือนกันเพราะเราชอบวางของกินทิ้งไว้ไงเวลาฉีดคือไม่ต้องกลัวว่ามันจะฟุ้งกระจาย
หมด เวลา
เขาจะมีหัวฉีดมาให้เป็นท่อเล็กๆแบบนี้ค่ะ สามารถซอกซอนเฉพาะจุดได้อย่างเราเป็นคนที่ไม่ชอบกลิ่นพวกสารเคมีมากๆ
อีก
แต่ตัวนี้เขาจะมีสูตรให้เราเลือกหลายแบบ อย่างตัวที่เราเลือกใช้จะเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์ มันจะมีกลิ่นหอมๆแบบไม่รู้สึกว่าเป็นสารเคมีมากเท่าไหร่ถ้าใครชอบแบบสูตรปกติหรือแบบไร้สารแต่งกลิ่นไปเลยก็มีเหมือนกัน
แต่ถ้า
ใครมีความกังวลเรื่องปลวกอยู่ไอเทมนี้มีติดบ้านไว้เหอะอุ่นใจกว่า
พิกัด
เราแปะไว้ให้แล้วที่ตะกร้าเหลือง